สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเผยความลับเกียร์อาวุธวิ่ง 8 ดาวนะครับต้องเน้นก่อนนะครับว่าเป็นเกียร์อาวุธวิ่ง 8 ดาวนะครับซึ่งผมมีเพียงแค่ปืนฟองสบู่นะครับนี่นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยนะครับว่า เกียร์นะครับอาวุธวิ่ง 8 ดาวนะครับมันมี option ที่4นะครับซึ่งในเกียร์อาวุธยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโคตรโหดโคตรตึงสักแค่ไหนนะครับเรื่องนี้เนี่ยผู้เล่นในเกมอาจจะยังรู้ไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่านะครับ option เนี้ย2อย่างที่ยังไม่เคยมีในเกียร์อาวุธมาก่อนนะครับเพิ่งจะโผล่มาในเกียร์วิ่ง 2 รอบเท่านั้นนะครับแล้วก็นะครับผู้เล่นนะครับที่วิ่งเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นระดับสูงซะเยอะนะครับแล้วก็ในเกียร์อาวุธเนี่ยเขาจะเน้นกันที่โจมตี skill โดนแน่นอนครับผมก็เลยไม่เคยเห็นมาก่อนครับพอมีด้วยตัวเองปุ๊บนะผมก็เพิ่งรู้เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นครับขอโปรโมทร้านเติมเกมนะครับ Lady Ann เจ้าใหญ่ปลอดภัยไว้ใจได้นะครับตอนนี้จัดกิจกรรมลดราคากลางเดือนอยู่นะเรียกได้ว่าลดราคาสูงสุดนะครับถึง 20% เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ Ruby นะครับ988 Ruby นะครับราคา 1,490 บาทนะครับอันนี้คือรับเติมทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับเอาเบื้องต้นทักแชทสอบถามไปที่เพจก่อนนะว่าราคาเป็นยังไงครับระบบนี่ทั้ง Android แล้วก็ iOS ไหมนะครับถ้าเกิดแน่นอนก็ไปเติมกันได้เลยนะครับส่วนแพ็กเกจต่างๆก็ตามรูปนี้นะครับการ์ด Ranger เหลือ250 บาทโหถูกมากนะแล้วก็พาร์ทนะครับเหลือ330 บาทส่วนแพ็กกบ9ดาวนะครับก็เหลือ 1,000 กับอีก90 บาทโอ้เรียกได้ว่าลดราคามาค่อนข้างจะเยอะนะครับนะครับแล้วก็สายซื้อขายดีนะครับก็สามารถไปดูได้นะที่เพจของ Lady Ann นะครับราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึง ID เทพๆหลักหมื่นหลักแสนมีขายอยู่ที่เพจนะไปดูกันได้ที่เพจ Lady Ann นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเพื่อไปที่ร้านค้าเพจ Lady Ann นะครับเบื้องต้นนะทักแชทสอบถามรายละเอียดก่อนนะครับเรื่องของราคานะครับเรื่องของแพ็กเกจ Ruby นะว่าทั้ง Android ทั้ง iOS ไหมราคาเป็นยังไงนะครับก็ไปตามลิงก์สอบถามกันก่อนนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับคือพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ID4 ผมนี่น่าจะต้องตาลีตาเหลือกนะครับปั้นตัวบราวน์มายากลขึ้นมาใช้นะเนื่องจากว่า ID4 ผมก็วิ่งเช่นเดียวกันนะแล้วก็ไม่มีตัวธาตุแสงใส่แต่ ID2 มีอยู่นะครับซึ่งเราเห็นแล้วนะ option ที่4นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับซึ่งต้องใช้คำว่าเป็น2 option ที่ยังไม่เคยอยู่ในเกียร์อาวุธมาก่อนนะครับน้องๆบางคนอาจจะเล่นใหม่ๆนะหรือบางคนอาจจะเล่นไม่นานนะครับก็จะยังไม่รู้นะครับว่าในเกียร์อาวุธเนี่ยมันจะไม่มี2 option นี้นะครับจริงๆมีแม่นยำธาตุก็ด้วยนะก็จะไม่มีในเกียร์อาวุธอันนี้ก็คือเรียกได้ว่ามีใส่เข้ามาถึง3อย่างนะครับให้เลือกจับเอาเลยนะลดแร่อัปเกรดธาตุแล้วก็แม่นยำธาตุซึ่งเดิมนะครับ3ค่านี้มันจะอยู่ในเกียร์ป้องกันแล้วก็ตกแต่งนะครับคราวนี้คือผมใช้คำว่ามันเป็นทางเลือกนะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า ไม่ค่อยมีคนรู้เรื่องนี้มากนักเรียกได้ว่าน่าจะรู้แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยความที่ว่าเกียร์วิ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ระดับสูงๆเขาวิ่งกันนะครับแล้วก็อาวุธก็จะเน้นโจมตี skill โดนแน่นอนก็เลยไม่ทันเห็นหรือไม่ก็อาจจะเลือก option เดิมๆนะครับด้วยความที่ว่า ป้องกันกับตกแต่งมันก็มีลดแร่นะครับอัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุกันอยู่แล้วนะครับก็เลยไปเน้นใช้ตรงนั้นซะดีกว่าอันนี้ผมก็เลยใช้คำว่าเป็นทางเลือกนะแบบเนี้ยนะครับเราไม่รู้นะอนาคตนะครับค่าพวกนี้มันจะไหลมาอยู่ในแบบเกียร์ collabo ไหมเกียร์ collabo 8 ดาวอาวุธสิงหาเนี่ยค่าพวกนี้จะหลุดมาไหมนะครับหรือไม่ก็เกียร์ของตัวเกมนะครับแต่ดาบราชาจระเข้ยังไม่มีนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีเกียร์ชิ้นใหม่มาไหมซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผม spoil ความลับวงในนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเดือนหน้ากรกฎาคมนะครับได้ข่าวมาว่านะครับจริงๆรู้แล้วล่ะแต่ก็ยังไม่อยากบอกอันนี้บอกแล้วกันเพราะว่าวันนี้มาทำคอนเทนต์เรื่องเกียร์นะก็เดี๋ยวเดือนหน้ากรกฎาคมเนี่ยน่าจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องเกียร์8ดาวแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะเป็นแพ็คจะเป็นกาชาไหมหรือจะเป็นดาบราชาจระเข้กลับมาขายใหม่แต่เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์เกียร์8ดาวส่วนตัวเดานะว่าอาจจะเป็นเกียร์ดาบราชาจระเข้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำไปแล้วนะครับว่าให้ตุน ruby เอาไว้เอาไปเติมที่ร้านค้าได้เลยนะครับ ซึ่งเน้นก่อนนะดาบราชาจระเข้จะยังไม่มี3ค่านี้ครับคราวนี้เนี่ยมันจะเป็นทางเลือกนะครับแต่นะครับ คนที่อาจจะแบบเฮ้ยแบบนี้มันก็จะลดแร่4จุดได้แล้วใช่ไหมตอบคือยังไม่ได้ด้วยความที่ว่ามันยังไม่ได้อยู่ในค่าปกตินะครับเงื่อนไขเดียวเท่านั้นนะที่ลดแร่จะเป็น4จุดได้นะครับคือมันต้องอยู่ใน3ค่าหลักซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่พอมันอยู่ใน option ปุ๊บเนี่ยมันจะเลือก option ซ้ำกันไม่ได้กับเกียร์7ดาวหรือ8ดาวชิ้นอื่นๆฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังลดแร่ได้เพียงแค่3จุดเท่านั้นอันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะใหม่นะเพราะว่าเกียร์วิ่ง8ดาวอาวุธนะต้องเน้นนะเกียร์วิ่ง8ดาวอาวุธเนี่ยเพิ่งจะโผล่มาแค่2รอบแล้วผมเพิ่งจะมาสังเกตเห็นเหมือนกันครับว่าเฮ้ยมันมีออฟลดแร่นะครับกับอัปเกรดธาตุอยู่อ่ะเดี๋ยวมาสอนเรื่องของอัปเกรดธาตุกันนิดนึง ลดแร่ก่อนเอาลดแร่ก่อนนะลดแร่จะมีคนถามมาเยอะมากว่าวิธีการคำนวณนะใส่เกียร์ลดแร่เนี่ยเขาคำนวณกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะคือเบื้องต้นก่อนนะครับเราต้องไปเก็บค่าสมบัติสมบัติเต็มทั้งหมดทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการลดแร่เนี่ยมันจะประมาณอันนี้ตีเป็นตัวเลขประมาณนะมันจะประมาณ 9% นะครับซึ่งการคำนวณล่าสุดตัวเกมเขาให้สามารถเอาค่าสมบัติ 9% เนี่ยไปรวมกับค่าเกียร์ลดแร่ทั้งหมดที่มีได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลข ให้ดูนะครับเดี๋ยวกดให้ดูกันนะครับก็จะเป็นนะครับ9เปอร์นะครับก็9นะ9บวกกับชิ้นนี้ชิ้นนี้ผมได้เป็น 17.6 นะครับแล้วก็ไปบวกเกียร์ช่องกลางนะครับอีก30นะครับแล้วก็บวกเกียร์ช่องสุดท้ายอีก 25.2 นะครับก็จะเป็น 81.8 เปอร์นะครับเราก็เอาตัวเลขค่าเดิมเนี่ย 2,410 นะครับ2410นะครับหักเมื่อกี้ไปนะ 81.8 เปอร์นะครับมันก็จะเหลือแร่อยู่ประมาณ 438 อันนี้เป็นวิธีการคำนวณใส่เกียร์ลดแร่นะก็คือง่ายๆครับเอาค่าสมบัติเต็ม 99 นะเอา 9 บวกกับค่าลดแร่ทั้งหมดเนี่ยบวกรวมกันเลยครับบวกรวมกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปหักกับค่าลดแร่ทั้งหมดตรงนี้ 2,400 เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเบื้องต้นก่อนนะ มันจะเหลือลดแร่อยู่ประมาณ 438 ตัวเลขจะแบบไม่เสถียรนะเพราะผมไม่รู้ว่ามันมีตัวเลขอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยไหมแต่เบื้องต้นค่าสมบัติเราคำนวณเป็นตัวเลขประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมลอง ดูแร่ก่อนนะ นี่ครับจะเหลือแร่อยู่ประมาณนี้เมื่อกี้บอก438ใช่ไหมอันนี้เป็น436นะครับมันจะมีทศนิยมที่เราไม่เห็นนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดู damage นะครับว่าถ้ายังไม่ใส่อัปเกรดธาตุ โอ้โหก็หนักอยู่นะขนาดไม่ใส่อัปเกรดธาตุนะครับคือ2ทีก็เกินครึ่งหลอดไปนิดนึงอันนี้คือหลักการใส่เกียร์ลดแร่แล้วก็วิธีการคำนวณนะครับส่วนถ้าเกิดสมมติเป็น ranger ตัวใหม่ของเดือนนั้นๆล่ะถ้าเกิดสมมติว่าเป็น ranger ตัวใหม่ของเดือนนั้นมันจะมี buff ซึ่ง buff ตรงที่เป็นลดแร่เนี่ยจะทุกเดือนเลยนะถ้าจะไม่ผิดผมเห็นมันเป็นลดแร่ทุกเดือนนะแต่ว่าอีกค่าหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับอาจจะเป็นพลังชีวิตเป็นพลังโจมตีเป็นปล่อยตัวไวนะครับแต่ลดแร่นี่จะยืนพื้นที่30 เปอร์วิธีการคำนวณง่ายๆครับคือเขาจะเอาตัวเลขค่าเดิมนะครับสมมตินับตัวม็อบเนี่ยอยู่ในเดือนของมันใช่ไหมเขาก็จะเอาค่าเดิม2 1210เอา1210เนี่ยไปหัก30 เปอร์ก่อนถึงจะเป็นค่าเริ่มต้นแยกนะมันจะคำนวณแยกออกมาเพราะว่าถ้าบวกรวมกันโอ้โหลดแรกกันแบบเหลือหลักหน่วยแล้วนะอันนี้ก็คือเขาจะเอา1210ครับก็คือค่าแร่นะครับไปลด 30% ก่อนก็คือ buff ของเดือนนะ buff ลดแร่นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ค่อยเอามาหักกับค่าเกียร์ที่ใส่นะครับอันนี้ก็จะเป็น18บวก30นะครับแล้วก็บวกค่าสมบัติ9เปอร์โดยประมาณนะก็จะได้ตัวเลขอันนี้เป็นวิธีการคำนวณลดแร่นะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะครับผมใช้คำว่ามันเป็นทางเลือกนะ เพราะว่า อัปเกรดธาตุเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหากันในเกียร์ป้องกันแล้วก็ตกแต่งแต่อย่างที่บอกว่าคราวนี้ความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือทางเลือกมันจะเยอะมากขึ้นอันนี้ผมจะเปลี่ยนนะผมจะใช้เป็นอัปเกรดธาตุเลยนะครับเพราะว่า ID 2ผมเนี่ย อัปเกรดมันก็โอเคแล้วโอ้นี่ยังได้ลดแร่เยอะอยู่นะเดี๋ยวจะหาอัปเกรดธาตุนะครับ นะครับนี่แม่นยำธาตุก็มีนะแม่นยำธาตุรายละเอียดไปพิมพ์หาดูได้นะครับซึ่งแม่นยำธาตุเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับตัว หนอนแสงนะครับแต่ว่าตอนนี้หนอนแสงคือพอปรับอัลกอริทึมไปปุ๊บเนี่ยก็ไปไม่กลับเลยนะครับก็เลยทำให้ option นี้ก็จะหายไปด้วยนะครับก็คือไม่ได้ใช้กันแล้วนะต้องรอดูตัวในอนาคตครับแม่นยำธาตุก็คือมันจะทำให้การตีนะครับนะครับคือ ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการชนะธาตุนะแต่ผมเหมือนรู้สึกว่า เสมอธาตุก็จะโอเคด้วยนะฉะนั้นใครอยากทดสอบไปทดสอบได้ครับไม่ว่ากันครับเดี๋ยวดูกันว่า จะต้องสุ่มสักเท่าไหร่นะ ในส่วนของ คัมภีร์อันนี้ได้เรียบร้อยครับ225เดี๋ยวผมยอมเสีย ruby สักเล็กน้อยแล้วกันนะเพื่อที่จะเอาค่าอัปเกรดธาตุให้มันสูงๆสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องล็อกนะยอมเสีย5 ruby นะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าตั้งใจว่าจะเลือก option นี้แล้วนะครับก็ อาจจะยอมเสียเพื่อที่จะค่าสูงสุดของอัปเกรดธาตุเป็น250เปอร์นะอันนี้ผม240โอเคละ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับเมื่อกี้เราตีกัน2ดอกนะขึ้นมาประมาณ เกินครึ่งหลอดไปนิดหนึ่งอันนี้คือคิดว่าดอกเดียวน่า จะจุกอยู่เหมือนกันนะ มาเดี๋ยวดูกันครับอันนี้แรกก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับก็หายก็เพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ400เลยนะแต่ก็อย่างที่ บอกนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งใจจะเลือกแล้วก็ต้องประมาณนั้นนะครับ โอ้นี่ครับครับคือถามว่าทำไมมันถึงหนักอย่างนี้นะครับด้วยความที่ว่าค่าอัปเกรดธาตุเนี่ยมันมีผลต่อตัวไร้ธาตุอันนี้อาจจะเป็นความรู้ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงหนักในด่านพวกนี้นะครับเพราะว่ามันมีผลต่อพวก ไม่มีธาตุด้วยนะครับซึ่งตัวผมเองได้บอกว่าไม่แน่นะมันอาจจะมีบั๊กก็ได้จังหวะที่แบบตีโดนธาตุเสมอกันธาตุแพ้ธาตุอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะคูณเป็นพิเศษก็ได้นะครับซึ่งอัปเกรดธาตุเนี่ยเขาจะตี damage รุนแรงขึ้นเมื่อชนะธาตุเท่านั้นหรือตีกับไร้ธาตุเมื่อกี้เห็นนะว่าดอกเดียวเกือบจะหมดหลอดเลยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกับ Ranger ด้วยกันดีกว่านะก่อนที่จะนำไป PVP นะครับอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเหมือนเป็นข่าวที่อาจจะทำให้ ผู้เล่นอื่นๆนะครับที่อาจจะแบบว่าจริงๆเนี่ยต้องรอดูก่อนนะต้องรอดูก่อนว่าเฮ้ยเกียร์มันจะถูกหลั่งไหลมานะครับในส่วนของเกียร์ collabo ไหมเพราะว่าสิงหาคมได้บอกไปแล้วนะครับว่าเกียร์8ดาวจะตกที่รอบเกียร์อาวุธนะครับแต่ว่าในส่วนของเกียร์7ดาวรอบ collabo สิงหาเนี่ยอาจจะเป็นตกแต่งก็ได้ในส่วนของ7ดาวนะซึ่งเป้าหมายคือเราก็คงจะเน้นหากันที่8ดาวนะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะหรือจะถูกจำกัดเอาไว้เฉพาะเกียร์วิ่งไหมซึ่งถ้าถูกจำกัดเอาไว้เฉพาะเกียร์วิ่งนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแต่สรุปคือง่ายๆนะครับว่าอัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุนะครับแม่นยำ skill อัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุแล้วก็ลดแร่นะครับก็จะอยู่ในเกียร์อาวุธแล้วเรียกได้ว่าเป็นทางเลือกนะเผื่อบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้มีเกียร์สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าผู้เล่นระดับสูงๆเนี่ยเขาเลือกใช้นะครับในส่วนของโจมตี skill โดนแน่นอนครับอันนี้ในส่วนของ ID หลักผมเนี่ยใส่เป็นเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนครับเดี๋ยวดูว่าผลสุดท้ายจะเป็นยังไงนะแต่แค่เนี้ยมันก็มองเห็นได้คร่าวๆแล้วนะครับว่า ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับในร่าง9ดาว max นะครับโอ้โหนี่แต่สุดท้ายเริ่มเห็นผลนะ เรียกได้ว่าเห็นผล สักพักหนึ่งสร้างกลุ่มสักพักหนึ่งเห็นผลโอ้ยอันนี้เรียกได้ว่าเห็นผลนะ โอเคนะครับอัปเกรดธาตุนะบวกกับคือปกติเนี่ยถ้าไม่ใส่อัปเกรดธาตุนะมันตีสูสีกันมากแล้วดูครับตัวปล่อยไม่ได้เพราะอะไรโดนตัวหนืดครับซึ่งบาวไมกลเป็นตัวที่ติดค่าตัวหนืดเป็นตัวที่เลทติดค่าตัวหนืดดีมากเห็นไหมทำไมบน top ตำนานใช้กันแบบตึงๆเลยนะครับเพราะเหตุนี้นั่นเองนะนะว่าบราวน์ไมกลเนี่ยก็จะมีความเจ๋งทางนั้นใครชอบก็จัดไปนะไม่ว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าวิธีการเล่นนะครับการเลือกตัวนะครับว่าไอ้ทางแบบนี้มีตัวแทนไหมนะครับก็ทำคลิปแนะนำไปแล้วนะในส่วนของจัดอันดับนะครับตัวแสงมืดมาดูคลิปที่ช่องกันได้นะครับเดี๋ยวตีต่อนะครับจัดเป็น เรมนะครับ นี่เลยครับนะครับเพราะว่าอย่างเกียร์ธาตุแสงใช่ไหม มันต้องวิ่งอย่างเดียวเอาง่ายๆเกียร์แสงมืดคือมันต้องวิ่งอย่างเดียวนะครับมันถึงจะได้นะไม่ว่าจะเป็นป้องกันหรือตกแต่งนะครับคือคราวนี้คือถือว่าผมกลายเป็นโชคดีโดยอัตโนมัตินะโอ้แต่ดูครับว่าเรมนะครับนี่เรมนะครับเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานไปดูกันได้นะ เรมนะครับก็ ศักยภาพตัน 2,500 แล้วผมใส่ทีเดียวเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดธาตุด้วยฝั่งนั้นก็อัปเกรดธาตุนะครับแล้วก็เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนโอ้โหกลายเป็นว่าดูนะบราวไมกลของผมนะครับ โอ้โหแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าในส่วนของเกียร์อาวุธเนี่ยค่าพลังชีวิตมันหายไปจุดหนึ่งมีผลนะผมใช้คำว่าค่อนข้างจะมีผลสูงมากนะครับ เพราะว่าสายพลังประเภทตัวที่มันถึกๆเนี่ยคือถ้าเกิดได้พลังชีวิตยังอยู่สักหนึ่งจุดเนี่ยผมว่ามันโอเคนะครับนี่ไปดูแล้วกันนะอะไรเมื่อวานโอ้โห โหด ว่ะโอ้โหอันนี้คือมายากลแพ้ได้เลยนะครับแต่ว่าทางนั้นเนี่ย ก็ อ๋อโอเคเดี๋ยวดูเกียร์ดีกว่าเดี๋ยวดูเกียร์สักนิดนึงนะครับ บางทีก็จำไม่ได้นะเกียร์ทำในส่วนของ ID หลักนะครับก็ ช่องแรกก็ไม่มีพลังชีวิตนะผมเลือกเป็นต้าน skill เพราะว่าไปเติมต้าน skill นะครับให้มันสูงสูงสักนิดหนึ่งนะครับนี่พลังชีวิตมี โอ้โห อันนี้ก็อันนี้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้อัปเกรดธาตุ245 เปอร์ครับสูงสุด250 เปอร์นะครับ ส่วนตัวของ มายากลอันนี้ผมเปลี่ยนทีมไปแล้ว ผมเปลี่ยนทีมไปแล้วตัวบอลมายากลเนี่ยจะเป็น เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องกลางก็เป็นรองเท้าเรียวนาดนะครับช่องสุดท้ายเป็นกระดิ่งนะครับเดี๋ยวทดสอบตีกันตัวต่อไปนะครับเอาเป็นตัวอะไรดีเมื่อกี้ทดสอบเรมแล้วก็ต้องขอเอมิเลียบ้างแล้วกันนะครับก็จะเอาเป็นตัวที่ ID หลักของผมเนี่ยจัดเป็น9ดาว max นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบกันอีกสัก2ตัวนะก่อนที่จะไปเล่น PVP นะครับ นะครับแต่เรื่องนี้อาจจะแบบอยู่กันในเฉพาะกลุ่มนะเพราะว่าเกียร์วิ่งนะครับก็จะอยู่กันแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ มาดูครับเจอกับเอมิเลียบ้างนะครับ โอ้แต่เมื่อกี้เลมนี่คือน่าเกลียดมากแต่ว่าส่วนหนึ่งก็มีผลนะก็คือเรื่องของบอทนะครับอันนี้ผมบอกไปแล้วนะว่าบอทมันจะมีการ random นะครับยิ่งอยู่ในลีกที่สูงขึ้นนะบอทก็จะมีความแข็งแกร่งสูงขึ้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็จะเป็นการ random อยู่ดีนะครับ นะครับซึ่งถ้าสมมติไม่มีใครตีมายากลแตกนะครับสุดท้ายเขาจะปล่อยตัวไม่ได้นะเพราะว่า ความสามารถมันเป็น ความสามารถ9ดาวนะครับผมได้เป็นในนี้ด้วยนะครับก็คือสร้างร่างโคลนเนี่ยเห็นไหมวิ่งกันมาเป็นคู่เลยนะนี่เดี๋ยวแบบนี้สุดท้ายเอมิเลียแพ้แน่นอนนะครับ เอมิเลียผมไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุนะ นะครับในส่วนของกินดีผมเดี๋ยวเราเท่านี้ก่อนนี่ใช้ item นิดเดียวพอนะครับ ช่วยโกงครับเกียร์ของเอมิเลียนะครับเป็นสุดยอดดาบนะครับก็ช่องแรกไม่ได้เป็นพลังชีวิตเช่นเดียวกันนะก็เลือกเป็นต้าน skill นะครับแล้วก็ช่องกลางเป็นชุดฮาโลวีนก็เลยอาจจะดูเปราะบางไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกี้เลมพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าโคตรโหดโคตรตึงโอ้โหอันนี้เดี๋ยวผมใช้ item ก่อนเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ item นะ นี่ โอ้โหกลายเป็นว่าไอ้คู่นี้ก็ยังถือว่าโหดอยู่นะครับ แบบนี้ผมก็ต้องมานั่งคิดดูนะครับว่าแบบเฮ้ย จะเติมพลังชีวิตไหมหรือลีกที่ผมอยู่เนี่ยแค่นี้เพียงพอแล้วก็ได้นะเพราะอย่างที่บอกครับว่าการปรับ Ranger การปรับทีมการปรับเกียร์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับลีกนั้นๆด้วยนะครับคือบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องตึงขนาดนั้นก็ได้หรืออาจจะต้องตึงก็ได้นะ นะครับอันนี้ถือถ้าไม่ใช้ item ช่วยนะ ให้จบแค่นี้ก่อน ให้เป็นปริศนาคาใจแล้วกันนะครับมาเจอกับตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวที่ผมจัดอันดับเอาไว้ว่าเป็นตัวที่โคตรถึกโคตรตึง นะครับอัดธาตุชนะทางกันโดยตรงด้วยนะแสงเจอมืดมืดเจอแสงเป็นตัวอะไรเป็นไม่ได้ครับ นี่ครับ ปูนั่นเองครับนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้ตีกับตัว ไอ้เจ้าไอ้ไว้นะไม่ได้ตีกับไอ้ไว้นะครับเนื่องจากไอ้ไว้เนี่ยมันเหมาะกับการเล่นเป็นทีมมากกว่านะครับไอ้ไว้นี่เอาไว้จัดการได้ง่าย ๆเลยนะครับตีเบาเป็นคนเนี่ยแป๊บเดียวแห่งหมดเลยครับเพียงแต่ว่ามันค่อนข้างจะเคลื่อนที่ช้านะครับแล้วก็มีความเสี่ยงกับขีปนาวุธซึ่งส่วนใหญ่เกียร์ที่ผมใส่จะไม่มีพลังชีวิตเลยนะครับในส่วนของไอ้ไว้นะก็เลยจะไม่ได้นำมาทดสอบนะครับแต่นี่คือ ปูครับปูก็จะเป็นเกียร์วิ่งอยู่เช่นเดียวกันนะ นี่แล้วปู่ก็จะเป็นหยุด5วินาทีด้วยแล้วก็เป็นตัวหนืดด้วย โอ้โหคู่นี้ กลายเป็นสูสีกันเฉยเลยนะฉะนั้นตามชอบครับไปดูคลิปจัดอันดับแล้วกันนะผมได้จัดอันดับเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ได้มอง ตามที่คิดเห็นนะในคลิปอะก็ตามนั้นอย่างที่บอกครับว่าบางทีมันเป็นเรื่องของลีกด้วยนะครับว่าจำเป็นจะต้องใช้ combo ทางไหนตึงๆอ่ะเอาไว้เป็นปริศนาคาใจนะเอาเป็นว่ามันสนิทกันนะครับตามหลักควรจะต้องโดนตีแตกอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวปู่เนี่ยเขา เดี๋ยวให้ดูเกียร์ปู่ตัวนิดนึงนะครับ ปู่ก็ใช้เกียร์วิ่งนะครับแล้วก็เลือกเป็นพลังชีวิตนะครับซึ่งปู่นะครับเขาไม่มี ฮิวเลือดนะครับปู่เป็นแค่สร้างเกราะเลือดนะกับอมตะแค่นั้นเองนะครับนะครับแต่ว่าเขาขัดขวางการฮิวเลือดนะครับแต่ไม่ทะลุนะแต่ตัวบาไมกลไม่มีอมตะนะครับมันก็เลยทำให้ตัวบาไมกลเมื่อกี้สังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า มัน ขึ้นหัวใจน้อยมากเพราะว่าโดนล้างทิ้งนั่นเองนะครับอาจจะลองนำไปเล่น PVP แบบเป็นทีมกันดีกว่านะครับ นะครับโอเควันนี้ก็นำความรู้นะเรียกได้ว่าถือว่าเป็นความรู้ใหม่เอี่ยมเลยนะเพราะเชื่อว่าน้อยคนมากๆในเกมนะตอนนี้นะครับจะรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมกด auto เลยนะน่าจะ ไม่มีพลิกล็อกไหมอาจจะอย่าเสี่ยงดีกว่านะเพราะว่าการกด auto เนี่ยมันไม่สามารถที่จะควบคุมนะครับการปล่อยตัวได้ว่าเฮ้ยจังหวะนี้เราควรจะต้องปล่อยตัวอะไรแบบไหนนะครับคือถ้าจะกด auto ต้องมั่นใจว่าเหนือกว่านะครับแล้วต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าเหนือกว่าเยอะนะครับ นะครับไม่งั้นนี่ อาจจะพลิกล็อกแพ้ได้นะครับคือแม้ว่านี่ตัว Ranger ศัตรูครับจะผสมด้วยตัวเก่าๆเยอะแยะมากมายครับ โอ้โหโคตรโหดโคตรตึงครับ โคตรโหดโคตรตึงครับ เพิ่มแร่กับแร่หนืดนะครับยังค่อนข้างจะ ถึกอยู่อ่ะแบบนี้ผมอาจจะต้องตัดสินใจนะกลับสภาพเดิมนะมาเป็น อ้าวแพ้เลย แบบนี้ อัปเกรดธาตุผมอาจจะต้อง ปรับเปลี่ยนดีกว่าอ่ะเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนแล้วไปตีต่อนะ อันนี้คือเป็นการตัดสินใจนะอย่างที่ผมบอกนะว่าการปรับค่าต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้องสูญเสียค่าอะไรไปบางอย่างอัปเกรดธาตุคือทำให้มันตีหนักขึ้นแต่ว่าเมื่อสูญเสียความถึกไปนะครับผมปรับคืนก่อนอ่ะไม่เป็นไรผมมีในส่วนของ คัมภีร์นะครับน่าจะประมาณ 20,000 40,000 ประมาณนี้โอ้โหก็ยังได้อัปเกรดธาตุนะเสียรูบี้ฟรีครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเพื่อมาทดสอบนะเพื่อมาทดสอบครับอย่างที่บอกว่าเกมนี้เราเน้นการทดสอบเป็นหลักนะครับจริงๆลดแร่ได้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอเติมพลังชีวิตสักนิดนึงดีกว่านะครับ ยกเว้น ว่าได้ลดแร่ตันนะถ้าได้ลดแร่ตันนี้เอานะ เดี๋ยวผมขอหาพลังชีวิตสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปตีกันต่อนะครับว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ คือด้วยความที่ว่า บาไมกลครับเป็นสายพลังที่พลังชีวิตเดิมค่อนข้างจะสูงครับแถมมีฮิวเลือดด้วยอันนี้เห็นนะนะครับว่าค่าพวกนี้สามารถที่จะสุ่มได้นะครับตามจังหวะเกมด้วยนะครับบางทีเนี่ยบางค่าอาจจะหาได้ยากมากเวลาที่เราต้องการจริงจังนะคืออาจจะเสียวัตถุดิบเยอะนะครับหรือบางทีอาจจะสุ่มแบบทีสองทีก็เจอแล้วนะมันจะกึ่งๆกับ เปิดหา Ranger จะคล้ายๆกับเปิดกาชานะครับเพราะบางทีค่ามันแบบ สุ่มตามช่วงนะผมอัปเกรดธาตุมาอีกแล้วว่า อันเดี๋ยวดูถ้าสมมติได้อัปเกรดธาตุ250 เปอร์ผมก็จะเอาแล้วนะเพราะว่าถือว่ามันสุ่มหายากนะครับ นะครับเมื่อเทียบกับพลังโจมตีกายมีคนถามอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยอัปเกรดธาตุมันได้สูงสุด250 เปอร์แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นพลังโจมตีเนี่ยมันจะได้ถึง400 เปอร์สูงสุดนะครับถามว่าแบบไหนเดียวกันคืออัปเกรดธาตุมันจะเน้นกันที่ชนะธาตุนะถ้าเป็นโจมตีกายจะเป็นภาพรวมนะแต่ว่าอัปเกรดธาตุอย่างที่บอกว่าบางทีมันอาจจะมีค่าแฝงหรือติดบั๊กก็ได้นะครับทำให้เฮ้ยบางทีไปตีตัวธาตุปกติด้วยกันเนี่ยอาจจะหนักได้อยู่ โอ้ดูครับว่าพลังชีวิต ไม่โผล่มาเลยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอาไม่มีพลังชีวิตเหรอ เอาแล้วไงคือเดิมผมไม่ได้ใช้พลังชีวิตมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือไม่มีพลังชีวิตเอาเวละเพิ่งสังเกตเห็นเช่นเดียวกันนะ อ่ะฉะนั้นผมปรับไปเป็นลดแร่ดีกว่านะครับ มันจะได้ใช้แร่ลดน้อยลงครับโอ้โหนี่คือเรียกได้ว่าเผาครับ อะไรของ TKrangers นะครับ เอา คัมภีร์โบราณครับมาเผาทิ้งนะพึบเลยครับไม่เป็นไรนะ โอเคได้ลดแร่เต็มเลยนะครับเมื่อกี้เดิมเนี่ยตอนแรกสุดเนี่ยมันเป็น400 กว่าใช่ไหม ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นอัปเกรดธาตุนะครับ เดี๋ยวลองตีกับทีมนี้ตึงๆเลยทีมนี้ตึงเลยครับตึงเปี้ยเลยเอ้ยเมื่อกี้เห็นแบบๆเป็น รถขนขยะใช่ไหมรถขนขยะใช้ด้วยหรือ ฮะ อันนี้แร่เหลือ426นะครับก็นิดๆหน่อยๆนะเพราะเดิมตอนแรกสุดเหมือนจะเป็น400ประมาณ440นะครับอันนี้ก็ลดมาอีกนิดนึงนะก็อย่างน้อยๆครับก็ทำให้ตัวของบราวน์มายากลครับ สามารถที่จะปล่อยตัว ได้แบบไม่เบียดแร่ตัวอื่นนะ ผมกด auto ด้วยทีมแรกเลยนะครับเพราะเชื่อว่า เอาอยู่อย่างแน่นอนครับ นี่ครับเพราะว่าเขาไม่มีตัวกันบินด้วยนะ นี่ตัวกันบินผมก็ตี2เท่านะครับตี2ทีซุ่มติดตี2ทีครับ นี่ครับแป๊บเดียวป้อมแตกเลย เรียบร้อยครับนี่ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า ก็ต้องทำใจเพราะว่าเหมือน อ๋อค่าเดิมสุดอันเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งนะคือค่าเดิมสุดของมันเนี่ยคือพลังชีวิตนะครับแล้วมันเป็นค่าพลังชีวิตที่400เปอร์ด้วยแต่พอเราเลือกที่จะเปลี่ยนไปแล้วเสียความถึกไปแล้วนะ นี่ผมเสียความถึกไปเรียบร้อยครับถูกเปิดซิงไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็หาไม่ได้แล้วนะเพราะว่า option นั้นไม่มีให้เลือกครับเดิมเกียร์อาวุธต้องมีพลังชีวิตอันนี้เอาพลังชีวิตออก พี่เอ้ยเพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าข้อมูลนี้ผมเพิ่งรู้ เมื่อวานนะครับ เพิ่งรู้เมื่อวานนะเพราะว่าผมไปดู option นะครับไปดู option ว่าแบบเฮ้ย ทำไมมันดูแปลกๆคือผมไปดูค่าเกียร์ในฐานข้อมูลเกมนะครับแล้วแบบเฮ้ยตรงนี้ข้อมูลมันแปลกๆพอมาดูแล้วแบบใช่ประกอบกับว่ามีน้องคนหนึ่งถามเข้ามานะครับเขาน่าจะไปเห็นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าพี่เกียร์วิ่งชิ้นนี้มันมี อัปเกรดธาตุด้วยเหรอ ผมก็เลยบอกว่ามีครับเพราะว่าเพิ่งเห็นมาเหมือนกันเพิ่งเห็นว่าสดๆเหมือนกันนะ โอเคครับ ก็เน้นนะเกมนี้อย่างที่บอกเน้นการทดสอบเป็นหลักครับว่าใช้อะไรแล้วดีใช้ไม่ดีก็เปลี่ยนครับการปรับเกียร์การปรับทีมเล็กๆน้อยๆบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างจะมีผลเยอะนะครับวันนี้ก็มา ให้ข้อมูลความรู้กันนะครับว่าเฮ้ยแบบนี้อนาคตนะนะครับ สมมุติว่าเกียร์มีค่าโจมตี skill โดนแน่นอนขึ้นมาในเกียร์อาวุธแล้ว option นะครับอันนี้ต้องเป็นเกียร์8นะคาดว่าจะต้องอยู่แค่เกียร์8นะแล้ว option สามารถที่จะเลือกลดแร่นะครับอัปเกรดธาตุแม่นยำธาตุได้ความบันเทิงก็จะเกิดขึ้นครับเกมก็จะขายของเรียกได้ว่าก็ยังขายของได้ต่อนะด้วยความที่ว่าดาบราชาจระเข้ไม่มีนะครับไม่มีนะเรียกได้ว่าเฮ้ยเราเห็นแล้วดาบราชาจระเข้ก็ยังมีตรงที่ว่าไม่ใช่พลังโจมตีรวมนะครับแล้วก็ยังไม่มีค่าลดแร่อัปเกรดธาตุฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเกียร์ที่เราต้องการตามล่าตามหาอยู่ตัวเกมมันก็เก่งอยู่เหมือนกันนะทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมนะครับ Lady Ann นะเจ้าใหญ่ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% นะครับตอนนี้จัดกิจกรรมลดราคากลางเดือนนะลดราคาสูงสุดถึง 20% นะราคา Ruby นะครับตามนี้เลยนะทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับก็เน้นอีกครั้งครับว่าทักแชทสอบถามไปก่อนนะว่ายังเติมระบบ Android iOS ราคานี้ไหมต้องรอคิวไหมหรือเป็นราคาปกตินะครับก็สอบถามได้เลยนะครับส่วนแพ็คต่างๆนี่ราคาตามนี้เลยนะครับการ์ด Ranger ลดเหลือ250 บาทนะพาร์ Ranger 330 บาทนะครับกบ9ดาวเหลือ 1,090 บาทส่วนสายซื้อขายดีก็ไปดูกันที่เพจนะครับราคา ID หลักแสนนี่มีอยู่นะลองไปดูกันได้นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับอันนี้ไปเติมได้เลยนะโปรโมชั่นตอนนี้ลดราคาสูงสุดถึง 20% เลยทีเดียวนะครับก็ไปกันได้ที่ร้าน Lady Ann นะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ